ข้อสอบ TOEIC แบบใหม่ทำคนตกม้าตายมาแล้วหลายคน ก่อนจะไปสอบนะ ตอบคำถามเหล่านี้ได้หรือเปล่าคะข้อสอบ สองร้อย ข้อ ใช้เวลาสอบข้อกี่นาที ข้อสอบ TOEIC part ไหน สามารถโกงเวลาสอบได้ ถ้ายังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะคำถามเหล่านี้คนที่ทำข้อสอบ TOEIC ได้เต็มจะตอบได้ แต่ไม่ต้องกลัว วันนี้พี่ยูริเตรียมคำตอบมาให้ทุกคนแล้วนะคะ ใน Magic One Page จดจำเข้าใจในหน้าเดียวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับครูพี่ยูริ XChange English นะคะ กับนวัตกรรมใหม่การอธิบายโครงสร้างข้อสอบ TOEIC กับ Magic One Page จดจำเข้าใจในหน้าเดียว ความลับจักรวาลของ TOEIC มีมาให้ทุกคนแล้วแบบย่อยง่ายจำได้ไม่มีทางลืมค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อสอบ TOEIC นะคะ ตอนนี้ถ้าใครยังเตรียมแบบเก่าอยู่ขอบอกเลยว่าต้องพับหนังสือเก็บไปก่อน เพราะว่าตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ข้อสอบ TOEIC ได้เปลี่ยนรูปแบบเป็นข้อสอบแบบใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งแบบใหม่นะคะ มันจะวนเวียนอยู่กับเลขสองเหมือนปี สองพันยี่สิบ เลย นั่นคือข้อสอบ TOEIC นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง part จะเป็น part แรกคือ listening skill สอบการฟัง จากนั้น reading skill สอบการอ่านค่ะ ทั้งสอง skill เป็น receptive skill นะคะ เป็น skill ที่รับเข้ามาอย่างเดียวนะคะ ไม่มี speaking ไม่มี writing จากนั้นค่ะ ใช้เวลาสอบ สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ และข้อสอบมี สองร้อย ข้อ คะแนนที่คิดออกมานะคะ ไม่ใช่ สองร้อย คะแนนนะ ตีเป็นคะแนนทำระบบคิดคะแนนแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบ คะแนนค่ะ เป็นคะแนนเต็มนั่นเอง แล้วก่อนที่จะไปดูโครงสร้างข้อสอบนะคะ ต้องบอกก่อนว่าข้อสอบในแบบใหม่เนี่ยไม่อนุญาตให้ขีดเขียนลงไปในข้อสอบเลย ห้ามเลยนะคะ มาเรามาดูกันดีกว่าสำหรับ part แรกนะคะ listening part ของเรา เออ part นี้นะคะมี หนึ่งร้อย ข้อ เราแบ่งออกเป็น สี่ part ย่อยนั่นเองค่ะ เริ่มจาก part แรกนะคะ part แรกก็คือ part ดูรูปเรียกว่า photograph ค่ะ มีรูปทั้งหมด หก รูป ดูรูปไปมีไฟล์เสียงให้เราฟัง หนึ่ง รูปนะคะ สี่ ไฟล์เสียง แล้วก็เลือกให้ตรงว่า เอ รูปนี้เขาต้องพูดว่าอะไรนะ เช่นคนกำลังเดินลงบันได โอเคนะคะ ตรงนี้มี หก ข้อ จากนั้นอันที่ สอง ค่ะ เขาเรียกว่า question and response A ถาม B ตอบนะคะ ตรงนี้มี ยี่สิบห้า ข้อ ทั้ง สอง part นี้เป็น part ที่เขาเรียกว่า part ฟันคะแนน part เก็บคะแนน บอกเลยว่าคนที่ทำคะแนนได้สูงทำได้เต็มนะคะ ต้องทำสอง part นี้ให้ได้ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะ คนที่เข้าไปทำจะไม่มีอะไรให้อ่านเลย โล่งๆ เพราะว่าทดสอบการฟังแบบล้วนๆเลย สิ่งที่ควรระวัง part สองนะคะ จะมีแค่ สาม choice A B C เช่นเขาถามว่า where are you going? A I'm going to the gym. B in the canteen. C at four o'clock. แบบนี้ก็ต้องตอบข้อที่บอกว่า A ใช่ปะเราไปที่จิมไม่มีตัว D dog นะ ห้ามระบายข้อ D นะคะ ข้อนี้มีแค่ A B C จากนั้นนะคะ part สาม ของเราจะเป็น conversation A ถาม B ตอบไม่เกิน ยี่สิบห้า วิ ข้อสอบแบบใหม่ดูเลยค่ะ ตามรูปเลยค่ะ จะมีภาพให้ดูด้วย ข้อสอบการฟังมีภาพคืออะไรไม่ต้องกลัววันนี้ one page บอกครบจบทุกอย่างตรงนี้นะคะ นั่นคือคุยกันอยู่ว่าอ่ะต้องการไปฟังประชุม อยากไปฟังเรื่องการขนส่งไปห้องไหนดี ตอนคุยกันไม่ได้ตอบนะ แต่ว่ามันอยู่ในรูปภาพว่าการประชุมขนส่งอยู่ห้อง A เราก็ต้องการบอกว่าห้อง A แบบนี้นะคะ เป็น skill ซึ่งรวมกันมาค่ะ ต้องขอบอกกันว่าในฐานะที่พี่ยูริไปสอบมานะคะ แล้วก็สอนทั้ง toefl TOEIC เนี่ยข้อสอบ TOEIC เนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไปคล้าย toefl แล้ว toefl มีแบบนี้คือจะมีการเอา skill มารวมกัน ทั้งเรื่องการฟังแล้วก็การที่เราอ่านเดี๋ยวดูรูป integrated skill นะคะ แอบบอกให้นะ ต่อไป part สี่ เป็นเรื่องของการ talk นะคะ นั่นแหละ การ talk นะคะ ต้องขอบอกว่าเป็นบทพูด การพูดการประกาศนะคะ มี สามสิบ ข้อ part สาม มี สามสิบเก้า ข้อนะคะ ตรงนี้เรื่องการ talk นะคะ จะมีให้ดูรูปเหมือนกัน แล้วดูกล่องด้านหลังที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ part สาม part สี่จะมีดูรูปเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือ มันจะมีเรื่องผู้พูด สาม คนค่ะ ของ part สามใช่ไหม การคุยกันเนี่ยนะ ปกติสมัยก่อนข้อสอบเก่าคือ A กับ B คุยกันแค่ สอง คน แต่ข้อสอบแบบใหม่มีตัวละครลับอะ secret character ตัวละครลับโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งคนค่ะ มาพูดเพื่อเพิ่มความงง แต่ก็ไม่ต้องงงมากบอกเลยให้สบายใจว่าจากที่พี่ไปสอบมาทุกอาทิตย์ คนที่โผล่มาพูดคนที่ สาม พูดไม่เกิน สอง ประโยค ไม่ต้องตกใจนะคะ จากนั้นมาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่า part สี่ตรงนี้นะคะ มีคำถามซึ่งเขาเรียกว่าคำถามตีความด้วยคำถามตีความคืออะไร เป็นคำถามที่เขาจะให้เราฟังประโยคนึงแล้วถามว่าผู้พูดพูดประโยคนี้เพราะอะไร โอเคนะคะ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลย จากนั้นเรามาดูกันตรงนี้ หนึ่งร้อย ข้อ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ดูในกล่องในกล่องนี้บอกเลยไม่มีคนไหนสอนน้องนอกจากพี่ยูรินะคะ ความลับจักรวาลในการทำข้อสอบให้ได้คะแนนเต็มแบบปังๆเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ข้อสอบแบบใหม่อันนี้มีหลายสำเนียง อย่าลืมไปทบทวนนะ ฝึกฟังสมัยก่อนมีแค่ American English สมัยนี้มี British English Harry Potter The weather is so hot today มีเป็นสำเนียงของ Australian ด้วย Hey how you doing mate มีสำเนียงของ Canadian Justin Bieber ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ต้องระวัง จากนั้นยังจำเรื่องที่พี่ถามเวลาได้ปะว่า หนึ่ง ข้อใช้กี่นาที ถ้าเป็น part หนึ่ง part การฟังไม่ต้องกลัว มันถูกบังคับไปด้วยไฟล์เสียงอยู่แล้วค่ะ แต่ละข้อจะมีเวลากันระหว่างประมาณ สี่ วิในการกระโดดไปอีกข้อหนึ่งนะคะ แต่ละข้อจำกัดเวลาจากไฟล์เสียงอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว และต่อไป part ที่โกงเวลาได้จำได้ไหมจำได้หรือเปล่า part หนึ่งค่ะ ขอบอกก่อนนะคะว่าน้องที่ไปสอบเมื่อเริ่มทำ part หนึ่งจะมีเวลา สิบสอง วินาที ที่เขาเราฟังตัวอย่าง ดูรูปเปิดไฟล์เสียง ตรงนี้เราก็ไม่ต้องนั่งตัวอย่างนะ เปิดไปเลยค่ะ เปิดไปเลยดูว่า หก รูปนั้นเป็นรูปอะไร แล้วคิดในใจว่าแต่ละรูปมันมี verb อะไร เช่นคนกำลังนั่ง they are sitting คนกำลังคุย they are talking พูดได้เลยคิดในหัวเลยนะคะ ถ้าน้องรู้ว่าตรงนี้เราขโมยเวลาได้ สิบสอง วินาที น้องจะออกสตาร์ทก่อนคนอื่น แล้วคะแนนน้องปังแน่นอน ขโมยเวลา part หนึ่งนะคะ จากนั้นเริ่มดูรูปแล้วก็คิดในใจเลย แต่ห้ามเขียนนะเพราะเขียนไม่ได้ โอเค นี่คือข้อสอบ part ฟัง จากนั้นอันต่อไปเป็นตัวที่บอกเลย จากประสบการณ์ที่พี่สอน TOEIC มานับ สิบ ปี เด็กประสบปัญหา part นี้เยอะมากๆ โดยเฉพาะยิ่งยิ่งเป็นข้อสอบแบบใหม่ตอนนี้นะคะ ส่วนตัวพี่เองเนี่ย พี่ไปสอบมาทุกอาทิตย์ แล้วพี่ไปสอบได้คะแนนเต็มมา พี่ยังรู้สึกเลยว่าข้อสอบ part reading เป็นข้อสอบที่ challenging หรือว่าท้าทายความสามารถเรามาก เพราะว่าอะไร ก่อนจะบอกนะ แก้เราต้องแก้ที่หัวก่อน คิดก่อนว่าข้อสอบ TOEIC ไม่ได้วัดว่าใครเก่งภาษาอังกฤษมากที่สุด อันนี้ความลับจักรวาลนะ แต่เขาวัดเรื่อง speed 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 ความเร็ว ใส่ sound effect ด้วยนะคะ วัดกันที่ความเร็วค่ะ เพราะว่าอะไร การทำเรื่องการอ่านถ้าน้องตอบไม่ได้ว่า ใช้เวลาข้อละกี่นาที หรือทำ part ไหนก่อน น้องจะไม่มีทางทำข้อสอบ TOEIC ได้คะแนนดีเลย ก็เรียกได้ว่าเงินที่เสียไปในการสอบอะต้องกลับไปสอบใหม่แน่นอน แต่วันนี้ใน Magic One Page พี่ยูริมีคำตอบมาให้ ทุกคนจดแล้วทำตามทันที เริ่มต้นนะคะ ตรงนี้เมื่อสักครู่ใช่ไหม part หนึ่งที่เป็นการฟังมี หนึ่ง สอง สาม สี่ part สองการอ่านเริ่มต้นกันที่ ห้า หก เจ็ด ห้า กับ หก ขอกรุ๊ปรวมเป็นอันเดียวกันนะคะ เพราะมันเป็นการทดสอบเรื่อง grammar กับ vocab part ห้า incomplete sentences เติมคำในช่องว่าง เลือกเอาว่าเติม grammar หรือเติม vocab ถ้าถาม grammar หน้าตาจะคล้ายกัน เช่น manager manage managing management อันเนี้ยไม่ต้องแปล ถ้าถาม vocab หรือคำเชื่อม หน้าตาไม่เหมือนกันเลยจ้า so therefore moreover although อันนี้ต้องแปลนะคะ part หกเหมือนกัน part หกนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนจะเข้าใจผิดว่าต้องแปล ก็ไม่ต้องเหมือนกัน part หกมันจะดูเหมือนเรื่องอ่าน แต่มันคือเอา part ห้ามาแปะ แปะ แป ปะแปะติดกันแบบนี้ และดูกล่องตรงนี้ มีการให้เติมประโยคยาวด้วย เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะ ประโยคยาวๆ หามาเติม โอเค จากนั้นไฮไลท์ของเรา พ่อพระเอกของเราที่จริงๆแอบเป็นคนร้ายนะ คือ part เจ็ด part นี้เป็น part ที่ทำให้คนทำข้อสอบไม่ทัน ทุกคนเดินมาหาพี่ยูริแล้วบอกว่าพี่ผมทำไม่ทัน พี่หนูทำไม่ทัน นั่นเพราะว่าน้องไม่รู้ว่ามันต้องเน้น speed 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 ทำให้เร็วนะคะ มาดูกันดีกว่า part เจ็ดนะคะ ไม่ใช่อ่านแค่เรื่องเดียวนะ มันแบ่งแยกย่อยไปอีกค่ะ นั่นคืออ่าน สาม แบบ อันดับแรกคือ single passage อ่าน หนึ่ง เรื่อง ยี่สิบเก้า ข้อ จากนั้นนะคะ เราอ่าน สอง เรื่อง สิบ ข้อ อ่าน สาม เรื่องเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในการทำข้อสอบ TOEIC เฉพาะตอนนี้แบบใหม่แบบนี้ดูเลยนะคะ สิบห้า ข้อ อ้าว รวมกันเยอะขนาดนี้ ห้าสิบสี่ ข้อทำยังไง อ่ะ ย้อนกลับไปคำถามตอนแรกของพี่ ที่บอกว่าใช้เวลาข้อละกี่นาที มาดูกันเลยค่ะ ตามกล่องตรงนี้ซึ่งพี่บอกเลยว่าจดด่วนนะคะ part ห้า part หกนะคะ ตรงนี้จากเวลาทั้งหมด เจ็ดสิบห้า นาทีเนี่ย พี่ขอตัดแบ่งนะ ห้า หก พี่ให้ทั้งหมดเอาไป ยี่สิบ นาทีก่อน อ่า part เจ็ด พี่ให้ ห้าสิบห้า นาที รวมกันเป็น เจ็ดสิบห้า นาทีนะคะ ทีนี้มาลองดูกัน part ห้า part หก ใช้เวลาทำข้อละ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที ย้ำนะคะ ไม่ใช่นาทีนะ วินาที สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที grammar vocab ต้องได้ ส่วน part เจ็ด ใช้เวลาทำข้อละ หนึ่ง นาที ห้าสิบสี่ ข้อ ห้าสิบห้า นาที อ่านคำถามกลับไปอ่านเนื้อเรื่อง แล้วกลับมาคำถามแล้วตอบแล้วไป แค่นี้ ถ้าใครทำเกินเวลานี้ขอบอกเลยว่า you will have a hard time น่าจะทำข้อสอบแบบเหนื่อย แล้วอาจจะทำไม่ทันนะคะ มา ทีนี้เราไปดูกัน สรุปอีกหนึ่งรอบนะคะ output ของเรา TOEIC นะคะ สอง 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 part listening and reading นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืม part หนึ่ง ขโมยเวลาได้ สิบสอง วินาที จงขโมยเวลาซะนะคะ สอง part สอง นี้มีแค่ สาม choice อย่าไปกา choice D dog ข้อ สี่ สาม กับ สี่ ระวังมีรูปเพิ่ม มีการฟังแล้วเดาประโยคเพิ่ม ห้า หก เจ็ด เป็นยังไง ห้า หก ข้อละ สิบห้า วิ ยี่สิบ วินะคะ part เจ็ด ข้อละ หนึ่ง นาทีเท่านั้น ถ้าทำได้ตามนี้คะแนนไม่เกินเอื้อม อยากได้เท่าไหร่ได้แน่นอน เต็มได้ไหม เหมือนพี่เต็มไหม เต็มแน่นอนค่ะ ถ้าใช้เทคนิคนี้ โอเคนะคะ จากนั้นโครงสร้าง สอง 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 บอกไปแล้ว สอง part สองร้อย ข้อ สอง ชั่วโมง เรามาดูกันค่ะ สรุปสุดท้ายให้ทุกคนเป็นของขวัญเอากลับไปฝึกนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนงงมาก TOEIC ทำยังไงตอบยังไง พี่มีคำตอบทุกอย่างให้แล้วนะคะใน Magic One Page ตรงนี้ นั่นคือถ้าฟังไม่ออก ฟังไม่รู้เรื่องทำยังไง บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่แค่ฟังเดียวนะ ทุกคนต้องฝึกฟังพร้อมอ่านสคริปต์ นั่นแปลว่าทุกคนฟังไปด้วย เปิดสคริปต์ไปด้วย อ่านอ่านไม่เข้าใจคำไหนจดนะคะ จดโน้ตคำที่ฟังไม่ออก จากนั้นขีดเส้นใต้คำที่เสียงเหมือน เช่น train เช่น plane สรุปจะขึ้นรถไฟหรือขึ้นเครื่องบิน งงมาก หรือว่า park สวนสาธารณะ park เป็น verb แปลว่าจอดรถ จดออกมาเลยค่ะ ท่องคำศัพท์เพิ่มเติม แค่เท่านี้นะคะ จะทำให้น้องทำ listening up คะแนนได้เยอะขึ้นมาก ๆ เลย จากนั้นถ้าเป็นเรื่องของ grammar vocab ฟังทำโจทย์ซ้ำๆ เมื่อฟังตรงนี้ที่เป็น listening จบแล้ว อย่าลืมทำโจทย์ซ้ำๆด้วยนะ ทำโจทย์เสร็จปุ๊บ ยังไงต่อ ทวน grammar ที่ออกสอบค่ะ ออกไม่เกิน ห้า เรื่อง เรื่อง tense เรื่องของ gerund เรื่องของ participle if clause เรื่องของ word form ว่ามันประกอบการเป็นคำว่าอะไร ต้องท่อง ฝึกทำให้เร็ว reading skim อ่านอย่างรวดเร็ว scan อ่านจับเพื่อหาคำตอบ ดูให้ดี วางแผนทำข้อสอบ ตามเวลาที่พี่พูดเลยนะคะ อีกหนึ่งรอบ part ห้า part หก ข้อละ สิบห้าถึงยี่สิบ วิ part เจ็ด ข้อละ หนึ่ง นาที เพราะข้อสอบ TOEIC คือวัดความเร็วนั่นเองนะคะ จากนั้นตั้งเป้าสำคัญสุดท้ายแล้วสำคัญที่สุดก่อนเราจะบอกลากันสำคัญมากนะคะ รู้ข้อผิดพลาดค่ะว่าจะไปสอบเนี่ยเราผิดได้กี่ข้อตั้งเป้าไว้ ยกตัวอย่างเช่น บอกเลยนะ ต้องการ ห้าร้อยห้าสิบ คะแนน เราผิดได้กี่ข้อทำไมล่ะทำไมต้องรู้ บอกเลยนะคะว่าถ้าน้องอยากได้คะแนนดีๆเนี่ย น้องต้องรู้ข้อผิดพลาด จะได้ทำการกำหนด factor ได้ว่าเราต้องตั้งใจทำยังไง เราจะได้คะแนนที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ วิธีทำนะคะง่ายมาก ความลับจักรวาลอีกแล้ว ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน only here แค่ที่นี่เท่านั้น เอาคะแนนที่อยากได้ หาร สี่จุดเก้าห้า เลยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ห้าร้อยห้าสิบ หาร สี่จุดเก้าห้า นะคะ ได้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะ พี่ปัดขึ้นให้เป็น หนึ่งหนึ่งสอง นั่นเอง นั่นแปลว่าเอามาลบค่ะ สองร้อยลบหนึ่งหนึ่งสอง กลายเป็น แปดสิบแปด น้องผิดได้ แปดสิบแปด ข้อ เท่านี้เราจำกัดข้อผิดพลาดได้ เรารู้นี่ว่าเราต้องทำผิดได้กี่ข้อ บางครั้งเราสามารถทิ้งได้ด้วยนะ เกิดเราทำไม่ทันคือทิ้งไปเลยก็ยังได้ แต่ต้องมั่นใจนะ ไม่ใช่ทิ้งไปหมดก่อนนะ เออ เป็นการวางแผนการทำคะแนนให้ได้อย่างที่ต้องการ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ เราผิดได้ สี่สิบแปด ข้อ เป็นแบบนี้ถ้าน้องรู้น้องสามารถได้คะแนน TOEIC อย่างใจฝันแน่นอนค่ะ และนี่คือ Magic One Page จดจำเข้าใจในหน้าเดียวนะคะ ในเรื่องของข้อสอบ TOEIC แบบใหม่นั่นเอง อย่าลืมนะคะทุกคนใช้เทคนิคที่พี่ยูริให้ไปในวันนี้ ไปทำคะแนนให้ได้ดีๆ แล้วเดี๋ยวกลับมาบอกกันได้ว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะรอดู อย่าลืมนะคะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนชอบคลิปนี้ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ and กด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าในอนาคตเรามีอีกหลายคลิปแน่นอนเลยค่ะ แอบกระซิบ สอน grammar สอนคำศัพท์ สอนทุกอย่างด้วย Magic One Page ค่ะ อย่าลืมนะคะ like share subscribe แล้วก็เจอกันค่ะ ไว้เจอกัน bye.